เอาละก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะ วันนี้ก็จะมาสอนวิธีการปั๊มไลค์อิโมจินะใน Facebook เนาะขั้นตอนจะเป็นยังไงนะ ใครที่สนใจก็ไปทำตามกันได้ง่ายๆเลยเนาะปั๊มไลค์อิโมจิเนาะ ก็ก่อนอื่นเลยนะให้เราเข้ามาที่ Google แบบนี้เนาะบอกเข้ามาที่ Google แล้วนะก็ให้มาพิมพ์ค้นหาตามแบบนี้เนาะพิมพ์ไปว่า smmdollar.com พิมพ์ไปแบบนี้เนาะ smmdollar.com พิมพ์แบบนี้แล้วเนาะ พอเราพิมพ์มาแล้วก็จะเด้งเข้ามาในสู่เว็บนี้เลยเนาะพอเข้ามาแล้วก็จะมีลงชื่อใช้งานกับสมาชิกแบบนี้เนาะใครที่ไม่มีสมาชิกเนาะให้กดสมัครกันได้เลยนะที่ตรงนี้เนาะ กดสมัครมาแล้วนะที่ตรงสมัครนะก็ได้มีกรอกชื่อผู้ใช้งานอีเมลแล้วก็รหัสผ่านนะยืนยันรหัสผ่านตรงนี้ไปเนาะแล้วก็ติ๊กตรงนี้นะเพื่อเป็นการยืนยันเนาะแล้วกดสมัครไปนะเท่านี้ก็เป็นการสมัครไปที่เรียบร้อยแล้วเนาะ หรือใครที่มีบัญชีอยู่แล้วเนาะจะลงชื่อใช้งานไปเลยก็ให้กดที่ตรงนี้กันได้นะลงชื่อใช้งาน ก็กดไปนะก็กดลงไปลงชื่อใช้งาน ก็ปรากฏลงชื่อใช้งานมานะในหน้าต่างแรกของเว็บก็เป็นงี้เนาะมีหมวดหมู่บริการนะของเว็บเนาะให้เราได้ทำการกันต่างๆเนาะที่เราทำการเป็นการปั๊มยอดไลค์อิโมจิเนาะ ก็จะมียอดเงินในส่วนตัวนี้เพิ่มมาทำการด้วยเนาะ หรือใครที่ไม่มียอดเงินในส่วนตัวนี้เพิ่มมาทำการเนาะอาจจะเติมเงินก็มากดที่ตรงนี้กันได้นะกดที่เติมเงินเนาะกดไปที่เติมเงินนะหน้าต่างการเติมเงินก็เป็นแบบนี้เนาะช่องทางอะไรแบบนี้เนาะมีหน้าต่างการเติมเงินเนาะ แล้วก็ยังมีช่องทางนะเราได้เลือกเติมเงินกันด้วยนะอยู่ที่ตรงข้างบนตรงนี้เนาะกดไปดูที่ช่องทางแล้วนะช่องทางการเติมเงินก็มีทั้งสแกน QR Code True Money Wallet Cryptocurrency แล้วก็ Perfect Money สี่ช่องทางแบบนี้เนาะใครที่สนใจจะเติมช่องทางไหนก็เลือกกันได้เลยนะตามที่สะดวกเนาะก็แบบนี้เลยเนาะ แล้วพอเลือกเติมเงินไปได้แล้วเราเติมเงินกันไปแล้วเรามียอดเงินกันไปแล้วเนาะแค่เรากลับมาที่หน้าเดิมของเรากันเนาะก็กลับมาเนี่ยที่คำว่าสั่งซื้อใหม่เนาะคำสั่งซื้อใหม่ของเรากลับมาแล้วเราก็มาเลือกหมวดหมู่และบริการที่เราต้องการจะทำไปเนาะก่อนอื่นเราก็กดที่หมวดหมู่ที่เราต้องการจะทำไปก่อน กดที่หมวดหมู่แล้วหมวดหมู่ก็มีแบบนี้เลยเนาะก็เราเลือกกันเนาะที่เราทำกันเป็นการปั๊มยอดไลค์อิโมจิเนาะก็จะมีในส่วนตรงนี้ก็กดไปพอเราเลือกได้แล้วนะที่หมวดหมู่ก็มีบริการให้เราได้เลือกเนาะบริการก็มีแบบนี้เลยเนาะเป็นปั๊มไลค์อิโมจิหัวใจปั๊มไลค์อิโมจิว้าวปั๊มไลค์อิโมจิอบอุ่นอะไรแบบนี้นะก็มี อิโมจิแบบนี้ตามนี้เลยเนาะก็มีเยอะแยะแบบนี้เนาะที่เราทำกันเนาะก็จะเอาเป็นหัวใจเลยแล้วกันเนาะก็เลือกเป็นอันแรกเลย ก็มาเลือกหมวดหมู่และบริการไปได้ก็มีคำอธิบายขึ้นมาให้เรานะได้อ่านกันด้วยเนาะที่ตรงนี้เนาะก็เราได้อ่านทำความเข้าใจเพิ่มเติมกันได้เนาะที่ตรงนี้เนาะนี่เนาะหรือใครที่เข้าใจอยู่แล้วเนาะก็เลือกหมวดหมู่และบริการไปแล้วก็เรากลับมานะที่โพสต์ของเราเนาะเพื่อทำการคัดลอกลิงก์พอได้ลิงก์ของโพสต์เรามาแล้วแบบนี้ก็เราลิงก์มาวางพอเราลิงก์มาวางแล้วก็เราใส่จำนวนนะที่เราต้องการจะปั๊มไป กรอกไปจำนวน พอใส่ทางนี้แล้วก็จำนวนได้ก็ให้กดส่งนะกดที่คำว่าส่งตรงนี้ไปเนาะเพื่อเป็นการสั่งซื้อ พอสั่งซื้อไปแล้วนะระบบก็ได้มีการแจ้งบอกเราด้วยนะว่าได้รับสั่งซื้อของคุณแล้วนะจะขึ้นมาเป็นแบบนี้นะเนาะระบบจะแจ้งขึ้นมาแบบนี้เนาะ แต่หลังจากการสั่งซื้อไปคำสั่งซื้อของเราจะเป็นออเดอร์นะเด้งมาอยู่ในส่วนตรงนี้ด้วยเนาะเป็นประวัติการสั่งซื้อเข้ามาดูกันได้ที่ประวัติการสั่งซื้อ เข้ามาแล้วนะ มันก็ได้มีการแจ้งบอกนะออเดอร์ของเราได้ทำการเนาะมีประวัติการทำการอะไรต่างๆเนาะอย่างออเดอร์ที่เราทำการไปเมื่อกี้เนาะก็มีการแจ้งบอกแล้วก็แจ้งบอกสถานะแล้วก็จำนวนที่สั่งซื้อไปด้วยเนาะอย่างสถานะก็แจ้งบอกว่าก็รอดำเนินการแบบนี้แล้วก็ให้เรารอไปไม่ต้องใจร้อนแล้วก็ยังมีจำนวนเนาะที่สั่งไปบอกด้วยเนาะ ในระหว่างนี้เนาะเราดำเนินการก็รอไปไม่ต้องใจร้อนเนาะหรือว่าในระหว่างรอเกิดสนใจบริการส่วนอื่นของทางเว็บเนาะอยากจะดูอะไรเพิ่มเติมของทางเว็บเนาะในบริการเนาะให้กดมาที่ตรงนี้กันได้เนาะกดไปที่คำว่าบริการทั้งหมดของเว็บนะ กดเข้ามาแล้วก็มีบริการอื่นๆมากมายของทางเว็บให้เราเข้ามาดูกันได้นะเยอะแยะแบบนี้เลยเนาะของทาง Facebook เนาะมีทั้งปั๊มไลค์ปั๊มไลค์แบบ Facebook ของประเทศไทยนะปั๊มไลค์ Facebook แบบว่าพรีเมียมก็มีนะปั๊มไลค์ Facebook อิโมจิปั๊มผู้ติดตามโปรไฟล์อะไรแบบนี้นะแชร์โพสอะไรก็มีเนาะเยอะแยะแบบนี้เลยเนาะแค่เราเข้ามาดูกันได้นะที่คำว่าบริการทั้งหมดเนาะเข้ามาแล้วเนาะก็มาเลือกดูกันได้เนาะ หรือใครเนาะที่ว่า ใช้งานเว็บไปแล้วนะเกิดมีปัญหาในการสั่งซื้อในการอะไรนะจะแจ้งปัญหากับแอดมินเนาะก็มีในส่วนตรงนี้นะให้เราแจ้งปัญหากันได้เนาะกดไปที่คำว่าตั๋วนะกดเข้ามาเลยก็มีทั้งหัวข้อให้เราได้พิมพ์ไปเนาะเพื่อแจ้งปัญหากับแอดมินเนาะแล้วก็มีให้เราพิมพ์ข้อความอะไรเพื่อจะแจ้งปัญหากับแอดมินนะแล้วกดส่งตั๋วไปเนาะแค่นี้ก็เป็นการแจ้งปัญหากับแอดมินโดยตรงกันตรงนี้เลยเนาะใครที่เกิดปัญหาอะไรนะก็ตามนี้เนาะหรือใครนะที่ไม่ได้มีปัญหาอะไรแล้วใช้งานไปแล้วรู้สึกว่าชอบนะแล้วอยากจะลองแนะนำเพื่อนหรือคนรู้จักให้มาลองใช้งานเว็บดูก็เข้ามาที่ตรงนี้กันได้นะกดไปที่คำว่าแนะนำเพื่อนดูนะกดเข้ามาแล้วนะก็มีทั้งลิงก์นะเราสามารถมากดคัดลอกนะเพื่อไปส่งให้เพื่อนให้คนรู้จักกันได้เพื่อเป็นการแนะนำให้เพื่อนให้คนรู้จักมาลองใช้งานเว็บเนาะ เนาะก็แบบนี้นะสำหรับการแนะนำเพื่อนเนาะใครที่สนใจอยากจะแนะนำเพื่อนให้เข้ามาลองใช้งานก็เข้ามาได้นะเข้ามาคัดลอกลิงก์ตรงนี้แล้วไปส่งให้เพื่อนให้คนรู้จักเนาะ ก็พาอะไรดูไปเยอะแยะแล้วเนาะในส่วนของเว็บเนาะให้เรากลับไปดูที่คำสั่งซื้อของเรากันดีกว่าเนาะก็คือโพสต์ของเรานะว่ายอดเป็นยังไงบ้างแล้วเนาะ ลองกลับมาแล้วก็รีหน้าจอดูว่ายอดไลค์อิโมจิเพิ่มขึ้นยังก็ยังไม่ขึ้นเนาะแบบนี้ก็เรารอไปก่อนไม่ต้องใจร้อนเนาะสถานะก็คงกำลังดำเนินการอยู่เนาะ ก็ยังไงก็ให้เรารอไปก่อนไม่ต้องใจร้อนเนาะ เดี๋ยวจะตัดภาพไปนะเพื่อไม่ให้เสียเวลาเนาะตอนที่ยอดขึ้นเสร็จเลยแล้วกันเนาะ เอาละแล้วก็ <coughs> เมื่อกี้ก็สะดุดนิดหน่อยเนาะก็กลับกันมาจากเมื่อกี้นะที่เราได้ทำการรอไปเนาะยอดก็กำลังดำเนินการขึ้นให้แบบนี้แล้วเนาะกำลังดำเนินการขึ้นให้นะไม่ได้บอกว่าขึ้นเสร็จเนาะก็คือแบบนี้กำลังดำเนินการเนาะก็เรารอไปก่อนเนาะให้ขึ้นจนเสร็จเนาะแบบนี้เนาะก็กำลังเพิ่มขึ้นให้เนี่ยเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆแบบนี้เลยเนาะ ก็เรารอไปจนขึ้นเสร็จเลยเนาะขั้นตอนการง่ายๆเองเนาะแค่นี้เองเนาะใครที่อยากจะทำตามเนาะก็เข้ามาทำตามกันง่ายๆเลยเนาะพิมพ์ค้นหาเว็บ smmdollar.com เนาะแล้วก็เข้ามาเลือกหมวดหมู่และบริการเนาะหรือจะกดเข้ามาในลิงก์ที่ให้ไว้ก็ได้นะแล้วก็มาเลือกทำการกันเนาะเดี๋ยวยอดก็กำลังดำเนินการขึ้นให้แบบนี้นะก็รอไปเรื่อยๆจนเต็มเนาะ หรือจะขึ้นไปแล้วทันทีก็ได้เลยเนาะแบบนี้เองเนาะใครที่สนใจอยากจะทำตามก็ทำตามกันง่ายๆเลยนะก็ฝากกันไว้ในพื้นที่นี้แล้วกันเลยเนาะก็ไปแล้วนะบาย